จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยศูนย์พหุวัฒนธรรมศึกษาและนวัตกรรมทางสังคมในสังกัดสถาบันเอเชียศึกษาร่วมกับภาคีร่วมดำเนินการจากภาครัฐภาคเอกชนได้แก่บริษัททีวีบูรพาจำกัดบริษัทบัญชาเมฆจำกัดและภาคีร่วมเผยแพร่ผลงานสู่ระดับนานาชาติได้แก่ศูนย์ส่งเสริมการวิจัยในภูมิภาคเอเชียของมูลนิธิเกาหลีเพื่อการศึกษาขั้นสูงสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการต่างประเทศแถลงข่าวเปิดตัวโครงการหมัดสั่งฟื้นประวัติมวยไทยบนสังเวียนโลกและสารคดีมวยไทย Power and Spirit เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่อุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยมีเป้าหมายสำคัญในการผลักดันคุณค่าและเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้แก่มวยไทยสู่เวทีโลกพร้อมทั้งส่งเสริมผู้ประกอบการภาคเอกชนของไทยที่เกี่ยวข้องให้มีศักยภาพในการแข่งขันกับนานาประเทศครับ
สู้หรือศิลปะนะครับแขนงของประจำตัวนะครับของแต่แต่ละคนเนี่ยมันมันผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่ที่ทุกคนหรือหลายที่คนเขากำลังอยากอยากจะเป็นนะครับการต่อสู้หรือว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เกี่ยวกับการต่อสู้อย่างเดียวมันเป็นเกี่ยวกับการอ่า body หรือการสร้างร่างกายให้ตัวเองแข็งแรงด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราได้ อยากจะให้มันเป็น เทรนทางด้านนำศิลปะให้ทุกคนได้ได้เห็นไม่ใช่แค่ทุกคนคืออยากจะให้เผยแพร่ต่างต่างชาติเข้ามาเรียนรู้ศิลปะของเราให้ได้ให้เยอะที่สุดครับ
เหมือนเป็นการสืบสานในเรื่องของมวยไทยอีกอย่างด้วยให้คนรุ่นหลังได้รู้จักมาก
แน่นอนครับเพราะว่าเราที่ผมยังขึ้นเวทีให้ทุกคนได้เห็นนะครับแล้วก็การมีวินัยการฝึกซ้อมนะครับการเตรียมตัวนะครับการเทรนอะไรต่างๆก็อยากจะให้แบบสืบทอดได้นานๆให้คนรุ่นหลังที่เขาเขากำลังจะเฮ้ย มองหากีฬานะครับหรือว่าอยากจะสร้างตัวเองนะครับหรือว่ามีรายได้ของตัวเองเกิดขึ้นตรงนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องได้ครับ
พี่บัวขาวคิดว่าโครงการนี้มันจะช่วยส่งเสริมมวยไทยยังไงได้อีกบ้างคะ
แน่นอนครับก็อย่างน้อยก็ได้เผยแผ่นะครับให้ชาว ต่างชาติได้เห็นนะครับว่าศิลปะหรือว่าการ ไม่ใช่แค่ศิลปะหรือการ ประเพณีนประเพณีธรรมเนียบทำ ที่เราได้มา สร้างภูมิให้ตัวเองเกี่ยวกับศิลปะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่ที่ต้องมาเรียนรู้ตรงนี้เกิดขึ้นครับว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราก็จะเก่งเลยนะครับ ต้องมาฝึกสอนต้องมาอ่าอะไร ฝึกเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับการฟิตซ้อมนะครับตรงนี้เกิดขึ้นครับ
ฝากฝากโครงการหน่อยค่ะ
ครับยังไงก็ฝากโครงการหมัดสั่งนะครับสร้างประวัติศาสตร์ให้กับ เวทีโลกก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ชื่อแล้ว ดูในชื่อแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ทำให้ทุกคนได้เล็งเห็นเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้นะครับ ให้ ให้ให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติครับผม